ผู้ป่วยที่เปราะบาง ผู้เป็นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัว ถ้าในสถานการณ์ที่เราจะต้องไปดูแลผู้ป่วยที่เปราะบาง ผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง เช่นในสถานการณ์ช่วงนี้เริ่มมีการระบาดของเชื้อโควิด เชื้อไข้หวัดใหญ่ เชื้อ อาร์ เอส วี รวมถึงเชื้อไวรัสตัวใหม่ที่ชื่อ humanmetapneumovirus แล้วด้วย เชื้อไวรัสทั้งสี่กลุ่มนี้ทั้งสี่ชนิดนี้เราสามารถป้องกันได้เช่นเดียวกับโควิดเลยครับ ก็คือจะต้องสวมแมสทุกครั้งนะครับ ก่อนจะไปเข้าใกล้บุคคลที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อทุกคน และที่สำคัญอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และพยายามเข้าไปติดต่อหรือใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามรักษาระยะห่างให้มากที่สุด และที่สำคัญคือผู้ป่วยที่มีกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัว อย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนป้องกันการติดเชื้อไวรัสต่างๆ ที่ต้องฉีดตามสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับ